สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับสมาชิกทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่หกนะครับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับผมก็มีในรอบเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับผมให้วิ่งที่สองรูดที่หกไปนะครับ ก็ในตัววิ่งนี่ก็ถือว่ามานะครับในตัวรูดก็มาในโค้งสุดท้ายตัวรองนะครับ ก็ผลนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับหนึ่งศูนย์แปดกับห้าเจ็ดนะครับ เราให้สองกับหกไปไม่มีนะครับพี่ๆรอบเฉพาะกิจส่วนรอบพิเศษนะครับสามสี่สี่กับสามเก้านะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับเน้นไปหกสามนะออกสามเก้านะครับ ส่วนรอบปกตินะครับที่ผมเน้นให้นะครับสี่ห้าสี่กับสี่สองนะครับผมก็มาเข้าในตัววิ่งนะครับหรือว่าใครเอาสองไปวิ่งรูดนะครับเข้าไปที่สี่สองนะครับพี่ๆนี่ครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับตัวรองนะครับหกเจ็ดหนึ่งกับหกแปดนะครับของเรานะครับพี่ๆมาเข้าหกแปดตรงๆเน้นๆเลยนะครับในรอบตัวรองนะครับวิ่งรูดที่หกนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดพี่ๆท่านใดที่เอาแนวทางไปเป็น เอยเอาแนวทางไปเสี่ยงโชคนะครับผมนะโอ้นะครับพูดผิดพูดถูก แต่รอบปกติเนี่ยหลักร้อยผมก็มาถูกทางนะครับพี่ๆเนาะแต่เสียดายที่เขาเป็นสี่ห้าสี่นะครับเนาะนี่ครับ เมื่อวานนี้ผมก็ชอบสี่อยู่นะครับสี่แต่ว่าเอาสี่ไปเป็นหลักร้อยนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆนะครับเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมทำมาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางนะครับมีหลุดมีเข้านะครับผม แล้วก็นะครับขอฝากบ้านนะครับบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่สลับไปพี่ท่านใดนะครับที่สนใจสลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆก็ ลองจิ้มลิงก์เข้าไปสอบถามน้องแอดมินได้นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะครับที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม สำหรับนะครับ แนวทางวันนี้ตัววิ่งตัวลูดนะครับ วันนี้ผมให้วิ่งไปที่ วิ่งไปที่สี่นะครับพี่ๆส่วนสายลูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขสองนะครับ เน้นนะครับเน้นไปในรอบปกติ ลอง วี ไอ พี นะครับเช่นเคยนะครับเน้นรอบปกติลอง วี ไอ พี นะครับ สายรูดนะครับก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้านะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นนะครับผมให้ไปที่สองศูนย์นะครับผม สองสาม สองสี่ สองเจ็ด แล้วก็สองเก้านะครับผมสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สองเก้านะครับตัวเจาะ ส่วนหลักร้อยหลักร้อยเนี่ยผมให้ไปที่เลขห้านะครับพี่ๆ ให้ไปที่เลขห้านะครับผมก็จะเป็นนะครับ ห้า สอง สี่ ห้า สอง เจ็ด นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆถ้าชื่นชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับเนาะตัวเน้นก็จะมี สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สองเก้า นะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบสายรูดก็ วิ่งสี่นะครับหรือว่ารูดสี่นะครับแล้วก็เน้นไปที่รูดสองนะครับพี่ๆก็ขอให้ปังๆเฮงๆทุกๆแนวทางนะครับที่เอาไปเอาไปเสี่ยงโชคนะครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนเก่า หรือว่าเพื่อนใหม่นะครับเนาะที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับอยากเปลี่ยนบ้านนะครับแอดก็มีบ้านแนะนำเนาะบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆลองจิ้มลิงก์เข้าไปสอบถามน้องแอดมินได้นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆเนาะ ก็ขอให้เฮงนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ